นักร้องสาววี วิโอเลตฟาดนุ่งบิกินี่สีขาวนวลเนียน เว้ากางเกงสูงปรี๊ดแซ่บทะลุทะเล เรียกว่ามีมาไม่บ่อย แต่มาทีก็ทำเอาชาวเน็ตอ้าปากค้างสำหรับนักร้องสาวสวยวี วิโอเลตถ้าเข้าไปส่องใน ไอ จี จะเห็นเจ้าตัวเสิร์ฟหลากลุคหลากสไตล์มากมากไม่ว่าจะลุคหวาน เซ็กซี่ น่ารัก หรือเท่ๆ แต่ที่ทำเอาฮือฮาคงจะหนีไม่พ้นลุคแซ่บๆ ล่าสุดทำเอา ไอ จี เดือดทะลุทะเล เมื่อสาววีโพสต์ภาพนุ่งบิกินี่สีขาวนวลเนียน โชว์สัดส่วนหน้าท้องแบนราบ ถึงแม้ท่อนบนจะโชว์ไม่เยอะ แต่ท่อนล่างเว้ากางเกงสูงมากมากเรียกว่าแซ่บท้าแดดจริงๆจ้า เสิร์ฟพร้อมรอยยิ้มที่สดใส บอกตรงนี้เลยว่าเลือกมองไม่ถูกเลยจริงๆ ซึ่งงานนี้ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจแฟนคลับหนุ่มๆหนักมากมากเข้ามาขย่มยอดไลค์ให้สาววีกันสนั่นไอจีไม่รู้ว่างานนี้หวานใจอย่างหนุ่มเก้า เห็นภาพนี้แล้วจะควันออกหูไหมนะ